ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะคุณผู้ชมครับก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับคือวันนี้ผมไปเห็นเป็นตัวตู้สุ่มนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือจะเป็นตู้สุ่มของในซีซั่นสูงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือจะเป็นตัวกระบองหนามนั่นเองนะครับถ้าใครทันนะก็น่าจะนึกออกอยู่ว่ากระบองหนามมันคือซีซั่นที่ประมาณซีซั่นที่3นะครับก็คือจะเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมครับวันสิ้นโลกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอ่ะคุณผู้ชมครับถ้าใครทันหรือว่ารู้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มกันดูนะครับซึ่งถ้าพูดว่าเอ้ยมันมีจริงเหรอพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้มีกิจกรรมของสายฟรีก็มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันเนาะเผื่อแบบใครยังไม่รู้นะผมมาตอบคำถามหน่อยละกันนะเมื่อวานก็มีคนบอกให้ผมตอบคำถามตาม หลายคนก็คอมเมนต์มันอยู่นะอ๋ออาวุธใดที่มีสังหารมากที่สุดอ๋อนี่คือ อาวุธอะไรอ่ะ <laughs> ถามคนดูอีกแล้วผมยังไม่ได้ตอบอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับเมื่อวานผมก็ยังไม่ได้ตอบเลยถามคนดูไปละเมื่อวานก็ตอบเพลงแรกใช่ไหมข้อแรกเนาะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนเล่นปืนอะไรอ่ะคุณผู้ชมครับ ผมไม่มั่นใจอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ <laughs> รู้หรือไม่อ๋อนี่เล่นนรกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ มันไม่ได้บอกนะคุณผู้ชมครับมันก็บอกไปแล้วแหละมั้งแต่ว่าผมไม่ได้ดูอ่ะ <laughs> อันนี้ก็บอกผมได้เดี๋ยวผมมาตอบอีกทีนะครับไม่รู้ได้กลับมาตอบหรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ถามไปแต่ไม่ได้ตอบ <laughs> ช่างมันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูเป็นตัวกระบองหนามนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยากได้กันหรือเปล่าผมอยากรู้ว่าเอ๊ะมันไม่เป็นของแรหรอหรือว่ายังไงหรือว่ามันไม่มีใครอยากได้ในเซิร์ฟนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลย เอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะว่ากิจกรรมมันมีจริงหรือเปล่าและก็กระบองหนามมันคือตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาปุ๊บก็เจอเลยนะครับมันก็คือจะเป็นกิจกรรม19 diamond นะครับก็คือจะเป็นลุ้นเป็นตู้สุ่มกระบองหนาม19 diamond นะครับก็จะมีด้วยกันคาตานะนะครับนี่เป็นคาตานะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับมีคาตานะไฟด้วยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเคนโดกะไหมแล้วก็คอบรานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะมีกระบองหนามตัวนี้ซึ่งจะเป็นซีซั่นสูงซีซั่นที่3นะครับชื่อว่า Doomsday หรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะแต่ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะผู้ชมครับผมก็จำผิดๆถูกๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของกิจกรรมของเขาแล้วกันนะครับอันนี้คือจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะคุณผู้ชมครับนี่วันนี้เราจะมาลองสุ่มกันดูว่า19เพชรเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่าอ๋อ จะเป็นแบบสุ่มพลิกการ์ดนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นพลิกการ์ดฟาด item นั่นเองนะครับหงายการ์ดฟาด item นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า19เพชรเนี่ยมันได้จริงๆหรือเปล่านะครับอุ้ยเปิดมาถึงก็จะมีตัวนี้มันก็คือเราจะต้อง refresh ไปเรื่อยๆตอนนี้เราสามารถ refresh ฟรีได้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราข้าม refresh ไปเลยดีกว่าผมจะรีจนถึงเจอกระบองคุณผู้ชมครับถึงจะสุ่มนะคุณผู้ชมครับนี่เราสามารถรีได้ครั้งละ9เพชรนะคุณผู้ชมครับปั๊บ โอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะยากอยู่นะคุณผู้ชมมันจะมีจริงๆหรือเปล่ากระบองหนามเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหมีหินแปลงร่างมาด้วย โอ้โหรางวัลใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแบบเลิศหรูอะไรนะอุ้ยตัวคาตานะมาแล้วนะคุณผู้ชมครับนี่อุ้ยเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมครับมีฟันปลาแล้วนะคุณผู้ชมครับก็ใกล้ละใกล้ละใกล้ละผมว่าน่าจะใกล้ตัวกระบองหนามขึ้นทุกทีแล้วมีกระบองตัวนี้มาครับกระบองคอปป้านะครับโอเคแล้วก็มีตัวนี้โอเคอุ้ยคาตานะชมพูโอ้โหมีทุกคาตานะมีทุกอย่างเลยในร้านค้าตัวนี้นะคุณครับโอ้โห เรียกว่าแบบรวมทุกอย่างเลยรวมทุก item นะคุณครับโอ้ย มาแล้วเฮ้ย คุณผู้ชมครับ <laughs> เฮ้ยมาแล้วของจริง คือถ้าผมจำได้มันชื่อว่าอะไรนะคุณผู้ชมครับกระบองอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันเป็นกระบองเดียวหรือว่าจะเป็นกระบองที่เขาแบบเขาสร้างมาใหม่แบบเป็น skin ใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพูดแล้วก็จะหาว่ามันไม่ใช่หรือว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะครับมาก็9 diamond นะคุณครับ <laughs> ตกใจมากคือไม่คิดว่ามันจะออกง่ายขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาเพราะปกติแบบของรางวัลส่วนใหญ่มันจะออกยากมากเลยนะครับก็แค่เราสุ่มแค่3ครั้งเท่านั้นนะเราก็จะได้ไปเลยนะครับเป็นตัวกระบองหนามตัวนี้นะคุณผู้ชมครับผมจำได้ว่ามันชื่ออะไรเดี๋ยวถ้าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับปั๊บตัวที่2นะครับผมคิดว่าผมน่าจะได้อันที่3เลยไป ปั๊บนี่อุ้ยมาเร็ว กระบองนี่ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันใช้ซิงเกิลสูงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมนี่ลุ้นมากเลยอ่ะเฮ้ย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  เดี๋ยวนะ ปั๊บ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 เบสบอลนะครับนี่ กระบองเบสซาเวดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอุ้ยของจริง ของจริงคุณผู้ชมครับอันนี้ ใช่เลยคุณผู้ชมครับมันคือซาเวดตัวนี้ผมจำได้เลยนะครับจะเถื่อนไปไหนนะครับโอ้โหอันนี้ของจริงนะก็คือจะเป็นกระบองที่ทำจากแบบตะปูหนามนะครับนี่โอ้โหของจริงคุณผู้ชม เฮ้ยมันเอากลับมาจริงๆเหรอผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟนี้คือแบบ เขาไม่นิยมกันหรอแล้วคุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันว่า มันแบบอยากได้ไหมผู้ชมอยากได้ไหมคุณดูดิมันมี damage บวก3อ่ะคุณผู้ชมครับโคตรเวอร์ คือปกติมาเบสบอลมันไม่ค่อยมีแบบตัว stack นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเก่าๆที่มี stack นะครับเหมือนแต่ก่อนโคตรดีเลยนะซีซั่นสูงแรกๆอ่ะเหมือนแบบถ้ามีปืนมี stack แต่ก่อนก็จะดีนะคุณผู้ชมครับแต่นี่คือจะเป็นกระบองหนามแล้วก็มี damage นะเพราะว่าแบบเห็นไหมมันมีหนามอ่ะของจริงคุณผู้ชมครับอันนี้ถ้าถือด้านล็อบบี้ได้โคตรเท่นะคุณผู้ชมครับ ถือไม่ได้ว่ะเอ้านี่ ของจริงเลยคุณผู้ชมครับโอ้โห เท่จัดๆเลยนะครับนี่ของจริงฮะคุณผู้ชมครับ ว้าว เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยจะเจอสิทธิ์ขั้นสูงหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเอ้ยไม่แน่นะเพราะว่าดูดิขนาดกระบองยังมาเลยอ่ะคิดดูไม่แน่นะครับมาลองสุ่มไปเรื่อยๆนะครับปั๊บ9 diamond นะครับโอเคข้ามไปปั๊บ ไม่ได้นะครับปั๊บ ไม่ได้คุณผู้ชมครับ ดูถ้าน่าจะไม่มีโอ้ยมีมีดมานะคุณผู้ชมครับมีมีด ขอเป็นชุดอะไรพวกนี้ได้ไหมชุดสิทธิ์ขั้นสูงที่ขั้น3อ่ะ จะมีบ้างแบบหมวก F อะไรเนี่ยผมว่าอาจจะมีส่วนแบบ ไม่รู้มีไหมเนี่ยเขาไม่รู้จะเอามาลงในนี้ไหมหรือเปล่าแต่ว่าเป็นไปได้อ่ะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันแบบแค่กระบองหนามมันยังเอามาได้อ่ะ เบอร์เกินเซิร์ฟนี้โอ้โห ตอนนี้ผมหมุนก็เกือบแบบเพชรเกือบหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าของจริงนะผมจำได้เลยว่าชื่อซาเวดนะครับแบทซาเวดเบสบอลซาเวดนะเดี๋ยวใครทันซีซั่นที่3ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับมันชื่อว่า Doomsday หรือเปล่าผมไม่มั่นใจอ่ะคุณผู้ชมครับ ขอโทษด้วยนะถ้าแบบจำผิดจำถูกนะคุณผู้ชมครับอ่ะก็น่าจะไม่เจอแล้วแหละชาตินี้นะ เดี๋ยวเราดูกิจกรรมเซิร์ฟเขาดีกว่าว่ามันเหมือนเซิร์ฟไทยหรือเปล่านี่ท่าทางตัวนี้ก็สุ่มไปแล้วนะเมื่อวานสุ่มไปแล้วอ่ะด้วยดูยังอ่ะ ลองให้เลยนะนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้แหละก็คือจะมีกระบองหนามเนาะแล้วก็จะมีตัวฟันปลานะครับแล้วก็พวกคาตานะอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าผมหมุนเจอหมดแล้วนะ เฮ้ย ตัวท่าทางตัวนี้ก็เมื่อวานก็สุ่มไปแล้วแล้วก็ ชุดนี้ก็น่าจะเหมือนเซิร์ฟไทยแหละคือโอ้ยไม่เหมือน อุ้ยมีชุดยากุซ่าด้วย โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเวียดนามแล้วก็มีพวกกางเกงนะนี่ กางเกงถาวรนะโอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับมาสุ่มเซิร์ฟนอกนะครับก็คุณผู้ชมลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าอยากให้เข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าก็คงจะมีแบบเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแต่ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วไม่เข้าอยู่แล้วนะครับผมขอฟันธงเลยว่าไม่เข้านะครับเซิร์ฟไทยเลยก็ขอถามหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยากให้มันกลับมาหรือเปล่านะครับคือแบบผมอยากรู้ว่ามันเป็นไอเทมที่แบบคุณทุกคนอยากได้เหมือนหมวก F หรือเปล่าหรือว่าเฉยๆอ่ะเห็นตัวกระบองแล้วเฉยๆแล้วประมาณนี้หรือเปล่าลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้บ๊ายบายครับ